สิต่อลำลาจักหน่อยเด้อ คือวันค่อนสิแจ้ง เดิกมาแล้วสิลำลาเจียวจาก หากว่าค่อนสิแจ้ง
เนี่ยล่ะ เอากลอนนี่ละ
ตาสิหนีจากน้ำ ตามันขึ้นผู้เสียงไก่กะขันนั้น ลำจั่งใดจะว่าตาเว็นขึ้นยังบ่ทันลงงานอยู่ ตาเว็นขึ้นผู้เสียงไก่กะขันนั้น นาฬิกาพวมผันนั่นบ่ายมาจวนแจ้ง แสงตะวันพวมขึ้น สาวนางศิลาลอง แดดพวมใสส่องแจ้ง มาแล้วสิตาวลา ธรรมดาปลาสิหนีจากน้ำต้องเอิ้นสั่งระวังใส ไหมสิหนีไกลมอนต้องสั่งลาตู้มอน ดอนสิหนีไกลโอ่ง เห็นยวงกะลาทง ดงสิไกลเหลาห่างกะยังเอิ้นสั่งเสือ เนื้อสิไกลจากหม้อกะเอิ้นสั่งยังแกง แลงสิหนีไกลยายกะสั่งลายังข้าว เหาสิหนีไกลซ่องกะงมลาผมปง หงส์สิละแม่น้ำกะยังเอิ้นจะสั่งเอิ้น เกินสิละจากข้างก็เอิ้นสั่งยังก่อน สินไส้ไก่เมืองนอนก็สั่งลาลุงป้า วันนี้หลานนางลาได้มาลำเจ้าสมสู่สิได้ไก่แม่ป้า อาพร้อมจะฟังกัน ทุกสิ่งสั้นสิขอร้องลาเมือ หลานสิกลับเมือเมืองกะบ่อนนางเนาสร้าง ปางใดมีเงินเจ้า มีงานเจ้าทำบุญให้ใช่ไหม ใช่ให้ผู้ใดไป หลานสิฟ้าวรีบร้อนมาให้ดังไม้ โอ้ย คิดยากหลายแต่สิไกลพี่น้อง ฝูงหมู่ทำครัว ทั้งจั่วเถรพระเณรทั้งที่ ฉันสิหนีไกลเจ้า ลาไปเจ้าทุกซ้ำได้มาลำช่วยเจ้า นานแล้วสิเต้าไป ลาเด้อปุ่มดอกไม้ที่ห้อยย้อนอยู่ริมพาน ทั้งสนามหมอลำ ตั้งเตียงของตั้ง ลาไปทั้งหมอนมุ้งโคมไฟเจ้าไต่ซอง ทั้งกระบองกระไตไทบ้านเจ้าหงเฮียง แต่กี้บ่มีไฟฟ้ามีกระบอง
เออ เอาไป
เอาบัดนี้ทั้งกระบองกระไตไทบ้านกะหงเฮียง บุญกะแล้วเท่านี้หลานได้ช่วยลำหมู่ หลานได้มาลำงานกะส่วนพอสมทาง สมกับทางเงินจ้าง สมทางเจ้าสมค่า สมราคาแล้วสิกลับเต้าบันเต้าตั้งจะไม่เตรียมพร พรที่นั่นฉันสิเตรียมยอดถวาย ฉันสิขอย่อมือส่งโมทนาน้อม สาธุเด้อ อินทร์พรหมพร้อม สาธุเด้อ จอมพรหม จอมพรหมทั้งโลก ให้เจ้าลุลาภได้ละสมด้านดังประสงค์ มีอันใดก็ให้ได้สมดังคิด อันใดก็ให้ได้สมดังมโนหมาย ให้ได้เงิน คิดหาเงินก็ให้ได้เงิน คิดหาทองก็ให้ได้ทอง หลั่งมาเต็มล้าน ให้เจ้าเอามาใส่บ้านในเฮือน ใส่หมอนเจ้าเด้อ คันมานอนหนุนไว้ คันมันเหลือนี่ก็เอามาให้หมอลำแหน่
เออ
ให้เจ้ามีเงินทองกะหลั่งมาเต็มบ้าน คิดหาเงินกะเนืองนอง คิดหาทองกะไหลหลั่งมาคือน้ำ บัดนี้ฉันสิขอลาเจ้า ลาไปเจ้าทุกซ้ำ ว่าจั่งใดคุณพี่คุณครูฉันขอสั่ง ยืนตาเหลี่ยมอยู่เลาะเวทีนี่ ผู้บ่าวครูก็ได้ เอา ฉันขอฝากรักไว้อาลัยมั่นหมื่นปี คันพี่ไปทางบ้านทุ่งแคให้ไปยามยามแน่ เชิญให้ไปแวะเยี่ยมทองเลื่อนยาตาย กับทั้งอ้ายผู้โก้ยืนอยู่นั่นแน่ชาย ให้ไปยามเฮือนซานถิ่นสถานของน้อง บ้านทุ่งแคเป็นหนห้องภูมิสถานนางอยู่ ตั้งแต่กี้อยู่บ้านทุ่งแคเด้อ
เออ เอา
เดี๋ยวนี้มันอยู่บ้านละหานนาเด้อ คุ้มบึงบัวทอง ตั้งแต่กี้ก็อยู่บ้านทุ่งแค เชิญพี่ไปแวะเยี่ยมทองเลื่อน แม่ละเดินนั้นดอกพนาจะนวลนา ฉันขอลาไปแล้ว ดิฉันขอลาไปแล้ว โอลาแล้วลา โอลาแล้วลาพวกศรัทธาพี่น้อง เสร็จทางการรำร้องทางการวัดทุ่งนา ขอแก่พวกศรัทธา ฉันขอลาไปเด้อเจ้าทุกท่าน ฉันขอลาไปตั้งบ้านส่องกันไว้คอยเดิน เอาเพลินแสนเพลิน เอาเพลินแสนเพลินตัวฉันเดินมาเดินฟัง มาไปกินโอเหล้าโอโลมอยู่ในโค้งนั้นเวียงจันทน์ จะไปกับฉันได้ไหมล่ะเธอ จะไปกับฉันได้ไหมล่ะเธอ จังว่ากัน ลำเต้ยโอ้มันมีมาเด้อเจ้าหลายท่า โอ้เต้ยเบียดเต้ยสารนอพม่าที่เฮาตายที่ขี้หลังสัตว์ บางอย่างเด้อเจ้าสั่งมั่ง คอมันโค้งคือแขนหางคือลำแขนบาดกะหอจะลำก่อนอาสดร คือมานี่อาจารย์นั่นก็แม่น บัดมันแล่นสารนอลูกน้อยเฮาเจอ เขาเสียกันนั่นดอกว่านาจะนวลนา นานวลนาไปนาเราคิง บางเอ้ยนาเราคิงเจ้าบาง
โอ้ย นี่เป็นของแท้ เพชรในตม หมอลำดังครั้งอดีต สมัยหมอลำวิทยาบ่ทันได้เกิดเด้เนี่ยครับ นี่ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นี่ โอ้ย ถือว่าเป็นบุญบารมีหลาย เพราะว่าไม่มีใครเจอ ไม่มีใครเห็น ตัวนี้จะ 80 กว่าแล้ว นี่หมอลำวิทยาเอามาฝากแฟนเอฟซีสู่ผู้ทุกคน อีแม่ทองเลื่อน อีโหน่ใหญ่บ้านละหานนาเด้อ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ